ผม Mondsurvival Channel ครับวันนี้เกม Black Clover ครับ วันนี้ความเดิมที่แล้วพวกเรานะได้ไปหาท่านสังฆราชที่เป็น ผู้อาวุโสครับ แล้วเรานะได้สังฆราชได้เชิญมา Battle Royale วิหารใต้สมุทรนะเป็นแบบว่าเกมอะครับส่วนยามิก็นั่งเฝ้าดู แล้วก็พวกเรานะได้ Battle Royale ปะทะเหล่านักบวชแห่งใต้สมุทรนะครับ และหนึ่งในนั้นก็มีคนเคาโนะนะครับที่เป็นคนรับเชิญนั้นให้เรามา เป็นคน ชวนพวกเรามาที่วิหารใต้สมุทรนะครับ แล้วก็เป็นการปะทะนะครับและตอนนั้นในการปะทะตอนของแมกนากับเราปะทะเจ้า นักบวชสถานหัวคอนนะแต่จู่ๆก็มีเวตโตโผล่มาและพวกเนตรมารโผล่มานะครับแล้วก็คันที่อยู่ข้างหลังแหละงั้นเรามาลุยกันโอเคจะเท่าไหร่กันนะ ข้ามกระแสเชี่ยวก็ทำกระแสเชี่ยวกาของทะเลบุกเข้าถึงที่นี่เลยเหรอ พลังเวทร้ายกาจจังเลยนะให้ตายสิ โอ้ยังขยับตัวได้อีกหรือ ดูเหมือนจะไม่ใช่หน่วยอัศวินเวทมนต์นะพวกแกมีธุระกับวิหารใต้สมุทรแห่งนี้ ต้องการหินเวทเจ้าก็แค่ต้องการหินเวทของเจ้าพวกนั้นแหละแต่คิดว่าคงจะไม่ยอมยกให้หรอกนะ จะจบคนที่นี่ให้สิ้นหวังแล้วแย่งชิงมาเอง พวกแกแยกย้ายกันไป กระจายความสิ้นหวังซะ ครับ เฮ้ยจู่ๆก็โผล่มาเป็นแขกที่ไร้มารยาทจริงขอร้องล่ะช่วยกลับไปได้ไหม เฮ้ยแกนะถ้าอยากให้ฉันกลับไปมือเปล่าก็ลองใช้เวทมนต์ทั้งหมดทำอะไรสักอย่างกับฉันดูสิ เฮ้เฮ้ดูถูกกันเต็มๆเลยนั่นเนี่ยเห็นอย่างนี้ก็เถอะฉันเก่งที่สุดในมหาใต้สมุทรแล้วนะ ไม่ต้องพามาคุยกันด้วยเวทมนต์ดีกว่า ก็เอาสิ เฮ้ปูเลิกเล่นได้แล้วส่งฉันเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ ขนาดเธอยังพูดถึงขนาดนั้นเชียวผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ แกนำของกลุ่มก่อการร้ายเนตรมารพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะสิไม่มีเวลาอธิบายแล้วเร็วเข้าเถอะ เสียใจด้วยนะพ่อหัวหน้าหน่วยแต่ว่าฉันทำไม่ได้หรอก พวกเราจะออกไปตรงนี้ไม่ได้จนกว่าเกมจะจบ ยกเลิกเวทมนต์ก็ไม่ได้ด้วย นั่นก็คือกติกาของเวทมนต์ของฉันแหละเราทำได้แค่รอดูเท่านั้น อ๋อเหรอถ้างั้นขอสีโซออกไปเองก็แล้วกันเวทมนต์ความมืดผ้าฟันอวิชชา เวทมนต์มิตินั่นเหรอชิ เวทมนต์มิติลูกบอลต่างมิติ คือคนที่ถูกขังอยู่ในเวทมนต์มิติของฉันจะไม่ว่าเป็นใครก็มาไม่ได้ทั้งนั้นแหละ จนกว่า ฉันจะตัดสินใจปล่อยออกมา นักดาบดำแหกต่างแดนมานาช่วยบอกให้รู้ว่าแกอยู่นี่ที่นี่ด้วย มองดูอย่างนั้นเงียบๆสักพักเถอะแกน่ะเป็นจานหลักของฉัน แกที่ปรุงรสด้วยความสิ้นหวังเพราะพวกพ้องตายหมดโอเค test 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 เฮ้เจ้าพวกว่าตั้งใจฟังให้ดี หัวหน้าหน่วยกำจัดได้คนหนึ่งแล้วครับตอนนี้ตัวอันตรายป่วนเกม เจ้านั่นน่ะเป็นแกนนำของเนมานทันทีเที่ยงคืนเจ้าคนที่ดุร้ายแข็งแกร่งพอๆกับ หน่วยอัศวินเวทมนต์สองคนนั้นดูเป็น ทีท่า คีค่ะแต่ว่าเจ้าฉันติดขัดบนบางอย่างจึงออกไปไม่ได้เอ๊ะบางอย่างที่ว่าคืออะไรนะครับถูกก็คือพวกแกทหารกันอันเองเกิดไปแล้วมั้งฟังให้ดีทุกคนจงข้ามขีดจำกัดที่นี่ซะ โอ้โหผัดตายแล้วก็ฆ่าแน่เท่านี้แหละ เอ๊ยยังหลอกหน้า แกคิดสีสัวไปไหนล่ะกลับมาเลยพวกเรายังไม่ตายสักหน่อย โดนคุณยามิบอกมาอย่างนั้นทางนี้คงนอนอยู่เฉยไม่ได้หรอก นอกจากนี้ ยังหรอกหน้ายังหรอกหน้า โอ้แจ๋วเลยต้องอย่างนี้สิครูคอยคุ้มค่าที่ทำให้สิ้นหวังหน่อย ยิ่งเหยื่อตัดใจยากเท่าไหร่ตอนที่สิ้นหวังก็ยิ่ง รับได้สวยเลยจะกุ้ยลูกไฟ นายใครเรียกใครว่ากุ้ยฮะ ได้เวลาเลิกเล่นแค่นี้แล้วละมั้ง พูดงี้ก็สวยสิ ทางนี้เองกำลังได้ที่แล้วล่ะก่อนเถอะนะอัสตา คงงั้นแหละ ดีละไปกันเลย โอ้ มานามากมายเหลือเกิน พลังนี่น่าเหลือเชื่อจริง มองเห็นพลังเวทได้อย่างชัดเจนแล้ว พลังเวทไฟกับสายฟ้ากำลังต่อสู้อยู่ ไฟกับสายฟ้าหรือรุ่นพี่แมกนากับลักซินะ พลังเวทมหาศาลคู่ต่อสู้นี่มาเลยกัน อย่างกับสัตว์ป่าดุร้าย หลายร้อยตัวกำลังอาละวาดอยู่เลย นั่นคือเวทมนต์ของเวตโต ถ้าต้องสู้กับอะไรแบบนั้นฉันชัก จะไม่มั่นใจแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกน่า ลองสองคนนั้นน่ะซีซัวก็จริงแต่เวลาเข้าตาจนพึ่งพาได้สุด ต้องไปตายแน่ๆโอ้โหก็แค่น้อยแมลง ให้โอกาสแล้วทำได้แค่เองนี้เองหรือ ถ้างั้นก็จงรับไปซะ นึกว่าจะจัดการให้เสร็จรัวๆได้ไปหาแมรี่สักหน่อย เลิกยุ่งกับชีวิตรักของฉันได้แล้ว โชคร้ายที่แกมันจะตายนะภายใต้เงื้อมือของจอมเวทโซ่แนวหน้าของเนตรมารเที่ยงคืน แมรี่จะเป็นใครก็ช่างแกจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว กาหูฉันแบบนั้นนะแกคงไม่รักชีวิตหรอกใช่ไหม เติมเควน โอเคเป็นแค่จะแน่ขนาดไหนนะเจ้า แนวหน้าของ โอเค โอเค นี่ไง นี่ต่อด้วยเท้ายามิ แบ็กเมทิโอ ไร นี่ โอเค โอเค พาพายุ อันติโอ้โหอันติเป็นลูกกลม เฮ้ย โอเค โหดแฮะ แต่ก็ไม่ถอยอยู่แล้ว แบ็คเฮอริเคน โอเค โอเค ทานต่อเนื่อง โอเคจบด้วยอย่างสวยงาม โอเค บ้าน่ะ ทั้งที่จัดการร่างแย่ไปแล้วนี่ น่าเสียดายนะ นั่นน่ะไม่ใช่ร่างแย่ของฉันหรอก เจ้าโง่แวแวแวลงกลแล้ว ทั้งที่จริงแล้วฉันใช้เวทมนต์แปลงร่างเป็นโกสเองนะหาก อย่าเอาร่างฉันไปใช้แพงๆเนาะ เดี๋ยวก็ฆ่าซะหรอก ใช้พลังเวทไปตั้งเยอะแต่ยังมีศัตรูอยู่อีกตามหาแล้วฆ่ากันเถอะ โอ้ย อ่ะ โอเคไปตามหา ซามติกีโอ้โหนี่เรา โอ้โหเหมือนข้อเท้าเท้าเพลงนะอย่าพูดบ้านะแก เอาเป็นแปลงร่างเป็นคนอื่นไม่ใช่ฉันได้แล้ว ไม่ละแปลงร่างฉันต้องใช้พลังเวทนี่ จะใช้พลังเสียเปล่านะ โอ้โห รอเดี๋ยวนะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ทางนั้น กินเค้กอะไรที่สุดก็ต้องใช้มือยายหน้าผากกว้างนี่ จะกลับหาอะไรยายบ้านั่นหน่อยไม่รู้สิเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เจอแล้วนะ ถึงเป็นยายบ้าจอมตะกะก็ยังสู้กับเนตรมาที่เที่ยงคืนได้ ปุ๊บก็แล้วกัน เอ้ยโดนเวทกับดักจนได้ เวทมนต์กับดักเถาวัลย์บายวาย เวอร์ขยับตัวไม่ได้ คราวนี้ตกได้พร้อมกันสองตัวเลยวางเวทมนต์กับดักไว้ตั้งหลายแห่งแค่ลอยเฉยก็จะมีพวกหน้าโง่ติดกับเองนะ แย่ละสิ กีมูก็ถูกมัดอยู่ด้วยเรียกกระจกไม่ออกมาไม่ได้ ถ้าทางเนื้อถ้าทางนี้อร่อยกินไม่ใช่หรือปะนั่น เฮ้ยเก้ นึกออกแล้ว พวกแกไม่มีทางชนะหรอกค่ะ เอาเลยเอาเลย นี่มันอะไรกัน เฮ้ยยายหน้าผากก้าง มีใครบางคนกำลังแย่งอาหารเธออยู่นะ เจ้านี่ฉันไม่กินสักเนื้อสักหน่อยโอ้โหมาแล้วไง เฮ้ถอยไปจากเนื้อด้านซะโอเค เวทมนต์สร้างนุ่น โศกนาฏกรรม หนึ่งเปี้ยง สองเปี้ยง สามของแกะหลับ เยี่ยม ความจริงแล้วเป็นหินเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิไม่แฟร์เลย ก็ ไม่ใช่เนื้อนี่เฮ้ยถึงจะม่อมโหแต่ก็ยังใช้พลังโจมตีสูงจริงนั่นแหละเก้แกเองก็ทำได้มากกว่านี้อีกสิ เวทมนต์แปลร่างตัวเองนะเคยเห็นคนอื่นก็ทำมาแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นเวทมนต์แปลร่าง ให้สิ่งอื่นเลย ใช้ประโยชน์ให้มากกว่านี้อีกกว่านี้สิ เวทเผาหาเวทมนต์ไปมากอย่างที่การแปลร่างจะคลายออกแล้วเนื้อ เวทมนต์แปลร่างของเกจะคลายแล้วเหรอ จริงสิที่ผ่านมาก็เคยเห็นร่างจริงของเกมาก่อนเลยนี่เป็นแบบไหนกันแน่นะ ไม่ใช่ผู้ชายตัวโตที่ควันล้อมล้อม ผลก็คือเป็น ผู้หญิง โอ้โห ถือว่าใช้ได้ เอ๊ะเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย จะมองเธอไปทำไมถ้ามองลูกเอมิลี่ก็ได้นะฟื้นฟูกำลังด้วยใบหน้าไมแองเจิลนี่จริงเหรอเนี่ยหมอนี่ไม่สนใจสักนิดเลยเดี๋ยวนี้นะ ว้าวร่างจริงแบบนี้เองคาดไม่ถึงเลยนานอายที่จะให้ใครเห็นร่างตัวเองคนที่ใส่ไม่ดีใช้เถาวัลย์จะฆ่าฉันได้ไหมจ๊ะ น่ารักจังจัง ก็จะให้ไว้ได้สิ อายุเท่าไหร่ล่ะ20ค่ะ24ค่ะเอ๊ะอายุมากกว่าฉัน5 ปีเลยเหรอเนี่ย ฉันยอมรับให้ได้มากกว่านี้นะยายหน้าผากกว้างอายุเท่ากับฉันเลย เอ้ยนะนายก็อายุ19เหมือนกันเหรอ ฉันไม่ได้คิดเองสินะ ที่นี่อะไรอีกล่ะสัมผัสได้ถึงพลังเข้มข้นรุนแรง ก็อะไรก็เถอะพลังที่เหนือยิ่งที่นี้พลังมหาศาลที่ฉันสัมผัสได้ก่อนหน้านี้อีกนะเหลือเชื่ออย่างนั้นไม่เหลือเชื่อเงียบหน้าหยุดพูดไร้สาระได้แล้วน่าอายจังอย่ามองนะ ดาวเวทมนต์แอนจี้ แกมาแล้วสินะเจ้าหนู โอกาสเหมาะเลย จะเอาคืนหลายเท่าตัวโทษฐานที่แกเคยทำให้ลิ้นเจ็บปวด เหมือนกับหนอนแมลงที่เองอยู่แทบเท้านี่ ไม่ใช่หนอนแมลงสักหน่อย คุณพี่ของฉันต่างหากล่ะ หน้าที่จัดการกับแกรุ่นน้องอย่างฉันจะสอนต่อเอง พวกแกสะสมหินเวทไปทำอะไรกันแน่ ความแตกหมดแล้วนะ จำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ เจ้าขยะที่นานารังเกียจนี้ไม่มีความเวทเลยสักนิด ว่าไงนะ ยังไงก็ช่างเถอะรีบบุกเข้ามาสิทำให้แกเป็นแบบเดียวกับเจ้าแมลงแรงตัวอื่นในพริบตาเลย เจ้าพวกที่อยู่ด้านนอกก็เหมือนกัน ถึงจะเป็นเศษขยะแบบชายแดนก็ช่วยสนุกได้บ้างละมั้ง ที่นี้มีครอบครัวที่รักและครอบครัวของเพื่อนอยู่กับทุกคนที่เหมือนกับครอบครัวเดียวกันอาศัยอยู่ ไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นได้หรอก พอไหมเคียโตะ โอ้ โอเคเวตโต้เอง โอเคป้องกันก่อนเพื่อความปลอด ก่อนอื่นต้องโจมตีใส่ลูกน้องก่อน แบ็คเฮอริเคน โอเค มาแล้วนะอันติจะรับให้ดูเอง โอ้โหหมัดใหญ่มาก เพิ่มพลังโจมตีเหรอน่าสุดดีนี่ โอเค ต่อด้วย Black Meteorite ต่อด้วยนี่ สอนแห่งลม หิวเลือดก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเค ดาบพามาน ดาบพามาน ไม่เบานี่ ปิดฉากแล้ว พวกแกมีโอกาสชนะตั้งแต่แรกแล้ว เอาละจงร้องขอบคุณซะสิ้นหวังเข้าไป งั้น R I L R O I นะ โอ้ช่วยทัน ดูเหมือนหูของสัตว์ป่าจะไม่ได้ยินเนาะ เขาพูดว่าตัดใจแล้วจะปกป้องใครได้ล่ะยะ เฮ้พี่ชายโมเราอยู่ได้จำสัญญาของเราได้ไหมถ้ายอมให้เจ้าอาซาโซนี่ฆ่าล่ะก็เราคงไม่วันโด่งดังแน่สัญญาว่าจะเป็นไอดอลแดนเซอร์ เป็นดาราดังด้วยกันสอง ไม่มีทางตัดใจแล้วนะเอ๊ะพี่ชายเหรอพวกเราสองคนน่ะใฝ่ฝันว่าจะขึ้นไปบนแผ่นดินด้วยกัน ใช่แล้วลุยกันเลย เทพสมุทรอวตาร เสริมพลังให้เวทมนต์เต้นรำด้วยเต้นรำเสริมพลังของคาโนะทำให้ฉันปลดปล่อยโจมตีด้วยพลังเวทมหาศาลได้ โอ้ เคียวโต ความฝันกับสายพันธุ์นั่นผลอย่างพวกแก อย่ามาพูดถึงของแบบนั้นเลย อย่าดูเลย โอ้โห คาโฮโนะ ทีนี้คงร้องเพลงกับเต้นรำไร้สาระไม่ได้แล้วสินะ เป็นไงเราจะพวกอ่อนแอรู้สึกแล้วยังถึงความสิ้นหวัง ปล่อยมือนั่นเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะ คิดจะหยุดฉันด้วยคำพูดงั้นเหรอ ถ้าพลาดขึ้นมาก็อาจโดนคาโฮโนะก็ได้ ตอนที่เล่นงานอาสตาก็โจมตีไม่ได้ เดิมที่การตีคนอย่างเราใช้การคู่ต่อสู้แบบได้ผลหรือทุกคนทำอะไรไม่ได้แท้ พูดพอแล้วยังถ้างั้นมาดูตรงนั้นนี่ยายขี้แพ้ ทั้งที่สะบักสะบอมแต่ก็ยังสู้ได้ แต่ว่าฉันทำไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก พลังอันยิ่งใหญ่ตัวเองถ้าเป็นโนเอลต้องทำได้แน่ เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญของตัวเอง ถึงต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะ ต้องไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะ เพื่อนอย่างฉันเป็นคนพูดทันที มาแล้ว จะขอพูดอีกครั้ง อะไรกันพลังเวทนี่ ขอพูดอีกครั้งว่าปล่อยเพื่อนฉันได้แล้ว เวทมนต์สร้างน้ำมังกรวาเลคำรามโอ้โห ลูกใหญ่มาแล้วจ้า มาเสิร์ฟถึงที่เลยกรงเล็บหมี ว้า โอ้โหว้าว โอ้ โห โอ้ โอ้ผลคือ แขนขาดแล้วแขนขาดเลย สำเร็จ วันนี้เราคงต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะ สำหรับใครชอบ Black Clover อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ